เรือรบทั้งหมดฝรั่งเศส หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลำ จีน เจ็ดร้อยสามสิบ ลำ เรือบรรทุกเครื่องบิน ฝรั่งเศส หนึ่งลำ จีน สองลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ฝรั่งเศส สามลำ จีน สามลำ เรือฟริเกต ฝรั่งเศส สิบเอ็ด ลำ จีน สี่สิบสอง ลำ เรือคอร์เวต ฝรั่งเศส ไม่มี จีน เจ็ดสิบสอง ลำ เรือพิฆาต ฝรั่งเศส สิบ ลำ จีน สี่สิบเก้า ลำ เรือดำน้ำ ฝรั่งเศส เก้า ลำ จีน